สวัสดีครับผมรัก บอนไซราชบุรีนะครับวันนี้จะพา มาชมไม้ ตะโกเป็นไม้กลุ่มกอนะครับ ไม้กลุ่มกอต้นนี้ก็ อายุ เก่าแก่มากครับ อายุมากเก่าแก่แล้วก็ ขานี่ก็รอบนะครับบาง โคนใหญ่ ปลายเรียว ก็ ไม้กลุ่มกอที่ผมทำนี่คือแต่ละกิ่งก็ จะเป็นต้นใครต้นมันเลยนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเมนเราก็จะเลี้ยงสูงยอด ส่วนกิ่งนี้ ที่เราเลี้ยงเราก็จะเอาฟอร์มยืดยาวมาอย่างนี้ แต่เวลา กิ่งนี้โตแล้วเราก็จะมาทดในทีนะทดตาข้อใน ทดข้อนี่นะครับแต่นี่เราดัดเพื่อเป็นทิศทางแนวว่าเราจะเอาประมาณนี้ ก็กิ่งที่เราเอาเราแต่ละกิ่งเราต้องทดทุกกิ่งนะครับทดข้อแต่ว่าที่เราดัดเอาไว้อย่างนี้เพื่อว่า ถ้าเราไม่เอาไว้เราก็จะโยกโคนกิ่งไม่ได้ส่วนโคนกิ่งเนี่ยสำคัญนะไอ้ส่วนเอี้ยวปลายนี้ไม่เท่าไหร่ถ้าโคนกิ่ง ไม่เอี้ยวเราก็จะต่อไม้โคนกิ่งจะไม่สวยให้เรานะครับ ในส่วนยอดเราก็ทด ขึ้นมา จบแล้วถือว่าจบ ครับยอดก็สูงก็ประมาณนี้นะครับจบสูงประมาณนี้ พอต่อไปเราก็จะแจงรายละเอียด แจงรายละเอียดยอดลงมา แล้วก็มาล้อกับต้นนี้ต้นนี้ก็คือ เป็นต้นของเขาอีกต้นหนึ่งซึ่งเป็นไม้ต้นหนึ่งอยู่ในรวมกันเนี่ยแหละครับ ก็อีกกิ่งนี้ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งแล้วก็ทำเป็นอีกต้นหนึ่ง คือเป็นต้นนี้ต้นเดียว ของต้นนี้นะครับของกิ่งเนี้ย พอเสร็จแล้วพอดูรวมๆแล้วไม้ก็จะเป็นกลุ่มกอแต่เราก็แยกชั้นมาก็ตาม ชั้นมาเป็น ต้นนี้ต้นนี้ก็ ต้นหนึ่ง กิ่งนี้ก็เป็นเหมือนไม้ต้นหนึ่งแล้วก็มารวมเป็นไม้ต้นเดียวกัน ครับ ก็ ผมจะพานี่มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้ลำต้นตรง ไม้ลำต้นตรง ลำต้นก็อยู่ประมาณ 5-6 นิ้วความใหญ่ของลำต้น ต้นนี้ส่วนไม้ต้นนี้เราทดเขียงยาวหน่อยฮะเราไม่ได้ทดสั้น เราทดยาวตรงนี้ ทดไป 2-3 ครั้งได้ยอด ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 60 เซน เราก็เลี้ยง เป็นไม้ทรงสูง แต่บังเอิญมันมีกิ่งนี้ออกมาให้เรา เราก็เลยเก็บไว้แล้วก็ เลี้ยงกิ่งนี้เพื่อดึงให้ออกมาแต่ละกิ่งเนี่ย ให้ดูไม้มันเตี้ยลงนะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องทดอีกทีนะครับ ส่วนนี้เราก็จะมาทดเราก็เข้ายาวไว้เพื่อโยกให้กิ่งดูเอี้ยวนะครับเนี่ยกิ่งจะดูเอี้ยวไว้ก่อน ถ้าเราทดสั้น เราจะเข้าลวดเราจะโยกไม่ได้ เพราะตะโกเป็น ไม้แข็งถ้าเราโยกมากก็จะหักในถึงกิ่งได้นะครับ ก็ เนี่ยครับผมจะให้ดูรอบๆต้น ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไม้ประมาณนี้ก็เวลา ออก แตกใบอะไรก็จะมีรายละเอียดให้เราอีกครั้งหนึ่ง พอมีรายละเอียด ออกมาเราก็จะเข้า ถกใบเข้าลวดอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มแล้วจะได้รูปทรงที่ ดีขึ้นกว่าเดิม ครับ สำหรับวันนี้ก็ให้ดู2ต้นนะฮะเป็นไม้กลุ่มกอ กับไม้ ต้นนี้ก็เป็น2ต้นนะครับให้ดูวันนี้เราให้ดู2ต้น ก็ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ